ฟุตซอลไทย U16 พลิกโฉมการแข่งขัน การแพ้ที่เป็นประโยชน์หรือไม่ ในเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนพูดถึงกันมากทีมฟุตซอลไทย U16 ประสบความสำเร็จในการคว้าตั๋วไปยังโอลิมปิกยูธเกม 2026 แม้ว่าจะพ่ายแพ้คู่แข่งด้วยผล 1-9 ในการแข่งขันครั้งสุดท้ายแต่นี่คือจุดที่ทำให้เกิดคำถาม ความแพ้ครั้งนี้เป็นการเสียหายหรือเป็นการเรียนรู้ที่มีค่า การแข่งขันในระดับนี้ไม่ใช่แค่การทดสอบทักษะทางกีฬาแต่ยังเป็นการทดสอบจิตใจ และกลยุทธ์ของทีมการแพ้อาจจะดูเป็นเรื่องลบแต่มันอาจเป็นโอกาส ให้ทีมวิเคราะห์จุดอ่อน และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ดังนั้นการแพ้ครั้งนี้อาจจะเป็นก้าวสำคัญสู่ความสำเร็จในอนาคต แต่นี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดไป การแข่งขันในระดับนี้ไม่ใช่แค่เกมเดียว แต่เป็นกระบวนการที่ยาวนาน และต้องการการเตรียมตัวอย่างละเอียดทีมฟุตซอลไทย U16 ได้ผ่านหลายวังเวียนการแข่งขันก่อนที่จะถึงจุดนี้ และการแพ้ครั้งนี้อาจจะเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของทีมอย่างชัดเจน คำถามที่น่าสนใจคือ ทีมจะเรียนรู้อะไรจากการแพ้ครั้งนี้ จะมีการปรับกลยุทธ์ หรือการฝึกฝนเพิ่มเติม เพื่อเตรียมตัวสำหรับโอลิมปิกยูธเกม 2026 หรือไม่ และสำคัญกว่านั้น การแพ้ครั้งนี้จะส่งผลต่อจิตใจของนักกีฬาในทีมอย่างไร เราขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็น คุณคิดว่าการแพ้ครั้งนี้เป็นการเสียหายหรือเป็นการเรียนรู้ที่มีค่า ทีมควรทำอย่างไรต่อไปเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในระดับโลก มาร่วมพูดคุยกันเถอะ